1 2 3 3 หมู่
กรุณาแยกจากสีเสื้อ
3 หมู่นะครับ
ค่ะสามหมู่ค่ะ
อำเภอเดียวกันไหม อำเภออะไรครับ โชคชัย
โชคชัยค่ะ
ถ้าไม่มีโชคชัยนี่มาบ้านผมไม่ได้นะ เอาจริง มาสัมผัสไม่ได้
เพราะว่า
ก็ถนนสายโชคชัยเดชอุดม ถนนมันเริ่มจากโน้นมา
พอพูดถึงถนนคิดถึงไหม
ผมเลยมีประวัติเรื่องถนนสายมิตรภาพเยอะครับ
เรื่องนี้น่าสนุกน่าเล่าค่ะวันหน้าเรื่องนี้น่าเล่า
ครับพี่น้องทางโชคชัย
จ้า
มาสามหมู
มาแล้ว
่
จ้า
จากรัตนะ
จากรัตนะมาอีกสามหมู่ยกมือเลยค่ะ
ไหนยกมือหน่อย
นี่จ้า
อ๋อ มาถึงก่อนหรือมาถึงหลังครับเนี่ย ก่อนพี่หน้าถึงได้ที่ข้างหน้า
จ้า ใช่ค่ะ
มาจอง
มาจองซึ่งปกติโดยพื้นฐานเราจะพบว่ามาหลังนั่งหน้า
ใช่จริงๆควรจะเป็นโคราชหรือเปล่า
นะ แต่พอเป็นสภาต้องเปลี่ยนใหม่ไงคะ
เปลี่ยนกันมานั่งหน้า
เราจะมาหลังนั่งหน้าได้ไงมาก่อนก็ต้องนั่งหน้า
มาก่อนมาถึงก่อนต้องมีสิทธิ์ใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
แต่มาก่อนมาหลังรับรองว่า2 วันนี้ ให้ อะไรดีๆไปเยอะแน่นอน
ได้อะไรกลับบ้านแน่นอนค่ะ
ครับ เนาะพร้อมหรือยัง พร้อมยังครับ อันนี้ถามแบบธรรมดาพร้อมยังครับ นี่ดังขึ้น
พร้อมไม่พร้อม เริ่มดีนี่เต็มทางนี้
ครับ
น่าจะยังปวดหัววิงเวียนในการเดินทางอยู่
ต้องใส่ซิ่งฟานเก้าเนาะ นะฮะ
ตอนที่พี่เลี้ยงมาถึงพี่เลี้ยงน่าจะโทรแบบ ประมาณนั้นเลยนะคะ
ได้ทำข้าว
ทีมโคราชพร้อมไม่พร้อม โอ้ยสู่เขาเด้อพี่น้องเดี๋ยวเขา
สู้สู้
สู้แต่ไหม
ย่าโบฝากบอกมาฝากบอกพระยาสุรินทร์ภักดีว่าฝากดูลูกหลานทางโคราชนำเด้อ
ค่ะ ฝากดูแลลูกหลาน แต่ ทีมโชคชัยเราออกเดินทางแต่กี่โมงคะ โอ้ ต้องพยายามเนาะ
ไกลครับไกล
ทีมโชคชัยกับทีมรัตนะออกเดินทางเวลาเดียวกันเลยนะ
เอาละเนาะ
โอเคค่ะ
ก็คือทักทายกันพอสมควรแล้วนะครับก็ ยินดีต้อนรับสู่บ้านโนนกลางนะครับ
ค่ะยินดีรับทุกคน
ใครเคยมาบ้างครับใครเคยมาบ้านโนนกลาง
ยกมือค่ะใครมาเคยมาแล้วบ้าง
สามท่าน
จ้ะ
ท่านเรามาทำอะไรครับ
มาปฐมนิเท
อ๋อเคยมาปฐมนิเทศเหมือนกันนะครับเนาะ
ศเขาเรียกว่ามาปฐมนิเทศค่ะ จ้ะ
ก็3-4 ท่านนะที่เคยมา
ใช่ค่ะบ้านละสองท่านสองถึงสาม
รับรองว่าครั้งที่มาครั้งก่อนนั้นกับครั้งนี้ไม่เหมือนกันแน่นอน นะฮะเพราะว่าโนนกลางไม่ได้อยู่นิ่งระหว่างที่ทุกท่านพัฒนาโนนกลางก็พัฒนาตัวเอง
เราพัฒนาเหมือนกัน
ยกระดับตัวเองไปต่อเหมือนกันนะครับเนาะ
ค่ะ
แต่วันนี้ก่อนที่เราจะได้ทำ กิจกรรมกันต่อไป
กิจกรรมร่วมกันเนาะ
เราต้องมาเจอกับเป็นไงก่อน
ไปไม่ถูกเลยว่าจะไปยังไงก่อนเนี่ยไปก็ไปมาถูกค่ะก็จะเป็นที่ที่ เขาเรียกสร้างสรรค์ชุมชนเนาะเป็นทีมเป็นหัวหน้าทีมที่
เป็นคนที่ไปเชื่อมกับสสส
ใช่ค่ะ
เพื่อนำสิ่งที่ดีๆ
มาสู่หมู่บ้านเรา
ให้เกิดโอกาสขึ้นในบ้านเรานะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณหมอแปงครับคุณหมออวยพร
ค่ะ คุณหมออวยพรพี่เพนค่ะเชิญค่ะ
นะครับ ปรบมือตามความสวยนะครับเอ้าหยุดทำไม แก้ตัวกันเองนะ
ก็ขอบคุณพี่โอนะคะ พอพูดเราไม่ไงไม่อยากออกไง แต่จริงๆก็อายุเยอะแล้วเนาะ เกือบ60ไม่ได้เป็นคุณหมอนะ ชาวนา ลาออกจากราชการได้3 ปีมาทำงานอยู่แถวนี้อยู่ใกล้ๆบ้านอยู่ห่างจากนี้ประมาณ10 กว่าโลอยู่ใกล้ๆเลย ทำไมเราอยากมาโนนกลาง หรือว่าพี่เลี้ยงให้มาหรือก็บังคับให้มา หรือไม่รู้มีใครอยากมาโนนกลางบ้างคะยกมือขึ้น ไหนใครอยากมายกกลางบ้างยกมือขึ้นโนนกลางคือบ้านนี้ ที่ไม่ยกนี่คือยังไง ยังสงสัย ไหนใครถูกบังคับมาบ้างยกมือขึ้น โอ้มีคนถูกบังคับมา รู้สึกยังไงพอมาถึงบ้านโนนกลาง รู้สึกยังไงคะ สิ่งแรกที่เราเลี้ยวรถเข้ามาถึงบ้านโนนกลางเรารู้สึกยังไง อะไรคะ อ่ะสะอาดแล้วอะไรอีก อะไรคะ ทางบ้านเก่าทางหมู่บ้านอันนี้คล้ายๆกันพอเข้ามาแล้วรู้สึกดีเป็นที่ดีจากทางบ้านอะไรอีกคะเข้ามาบ้านโนนกลางรู้สึกยังไงบ้างพี่ น่าอยู่ไหม ไม่เห็นเลย อันนี้ความคิดเห็นของเราเนาะที่ว่าเองกว่าจะสะอาดขนาดนี้เขาน่าจะสามัคคีกันเพราะไม่สามัคคีกันไม่น่าจะสะอาดเห็นอะไรบ้างคะ ขอเรียกอะไรพี่ เห็นเขาแบบพร้อมเพรียงกันใช่ไหม แต่ผู้หญิงเนาะแต่พาที่เป็นผู้หญิง เห็นอะไรอีก ที่ เห็น ภูมิบ้าน คนโบราณจะใช้คำว่าภูมิบ้านโน่นบ้านโน่นบ้าน โน่นบ้านนี่ จะสังกัด สิ่งที่เราเห็นวันนี้เนี่ย ที่ เดี๋ยวต้องสัมภาษณ์ผู้นำเดี๋ยวเราจะได้สิ่งที่เราตั้งต้น สามัคคีกันไหมทำไมเขาสะอาดถ้าไม่ทำบาปก็ดีเธอแต่ถ้าเขาขึ้นเพลงเป็นแต่อยู่คำถามนี้เป็นคำถามหนึ่ง ถ้าตั้งหลักเป็นคำถามสิ่งที่คนเขาสะอาดเป็นสี่ก็แต่ก่อนเขาสามัคคีกันก็ คำถามนี้แต่อยากให้เราใช้เวลา2 วันหา อย่ามองแต่เรื่องความประทับใจหนึ่งหาคำตอบสองหาวิธีการ ว่า ทำไมเขาถึงเข้มแข็งทำไมเขา พร้อมเพรียง เขาก็หยาดคือเน่าบอก เขาก็ที่มีเหรียญไม่ง่ายบอกภาษาเราเขามีเหรียญฟังเล่าบอก เขาก็มีเหรียญไม่ง่ายคือเน่าเขาก็ไปเหตุงานเหตุการณ์เขาก็ต้องยากยากมั่วยากเจ็บยากไกลยากมากเขาก็เหตุใด แล้วทำไมเขาถึงสามัคคีกันแล้วทำไมชุมชนถึงสามัคคีกันแล้วทำไมบ้านเขาถึงสะอาด คือไปมาโรงพยาบาลกี่รอบเขาก็สะอาดแบบนี้ตลอด ถึงเข้ามาแบบไม่ใช่ช่วงวันนานคือมันอยู่ใกล้บ้าน มันเป็นทางผ่าน มาธุระปะปังมาที่นี่เขาอยู่ใกล้แม่น้ำมูลหรือแม้กระทั่งคนอื่นมาอย่างน้องๆที่เป็นเกษตรอำเภอเป็นอะไรเขามาที่นี่ทุกคนก็จะ พูดถึงโนนกลางให้เราฟัง เพราะก็มีเพื่อนฝูงที่ทำงานข้าราชการ เราก็จะเวลามาโนนกลางมาทำงานหน่วยงานอื่นหน่วยงานตำรวจหน่วยงานเกษตรมาเขาก็จะ ชื่นชมโนนกลางกลับไป แต่ไม่อยากให้เรามาจบที่คำชื่นชม เพราะว่า เรามาวันนี้กลับไปเราก็ได้ความรู้กลับไป ความรู้มีอยู่ สองอย่างที่สำคัญสำคัญ เดี๋ยวเราก็หาคำตอบในโนนกลางเดี๋ยวถ้าแปงบอกพวกเราจะเชื่อขึ้นไม่เชื่อขึ้น ให้เรารู้สึกสงสัยแล้วตั้งคำถาม เขาทำยังไงเขาสามัคคีกันเขาทำยังไงเขาเกิดความร่วมมือกันเขาคุยกันแบบนี้สภาเขาเคยร่วมมือกันแบบนี้บ้านทำไมเขาสะอาดต่อเนื่องเขามีวิธีจัดการแบบไหนเขาแบบไหนเพราะว่าหัวใจของเรื่องที่ทำให้บ้านเมืองกลางเป็นแบบนี้คือคนเสื้อสีชมพูอยากให้เราปรบมือให้เสื้อสีชมพูยืนขึ้นหน่อยค่ะข้างหลัง ทุกวันนี้เขาสวยขึ้นหน้าตาดีขึ้น แต่ก่อนเนี้ยไปมาปีแรกๆใหม่เขาไม่กล้าจับแต่ทุกวันเห็นนี้เห็นเขาเต้นไหมเขาเพียงไหม เดี๋ยวเวลาเราเห็นเขาที่ศูนย์นี้ทำไมเขาเก่งขึ้นคำถามที่ควรจะถามเขาทำไมเขาเก่งขึ้นแต่ก่อนเขาเก่งแบบนี้ ทำไมเขาเก่งขึ้นทำไมเขานำเสนอได้ดีทำไมเขาพูดได้ดีหรือแม้กระทั่งสภาเขาทำงานร่วมกันยังไงเขาก็ติดเบียดเวลามีเบียดที่ง่ายเขาจะกัดกัน2 วันนี้อยากให้เราหาเรื่องนี้ กับสองหนึ่งเวลาเราหาเรื่องนี้หาความรู้เรื่องนี้ว่าทำไมบ้านเขาจึงดีขึ้นทำไมเขาสภาเข้มแข็งมากขึ้น หาแบบเปิดใจด้วย อย่าหาแบบอุ้ยบ้านเฮาเฮ็ดบ่ได้หรอก ถ้าเมื่อไหร่หาแล้วมีคำถามในหัวตัวเองว่าบ้านเราทำไม่ได้คนนั้นทำไม่ได้คนนี้ทำไม่ได้บ้านเราก็คือกับบ้านเฮาเขาผู้ใหญ่บ้านเฮาก็บ่คือผู้ใหญ่บ้านเขาอสมบ้านเฮาก็บ่คืออสมบ้านเขาสภาบ้านเฮาก็บ่คือสภาบ้านเขา ผู้บ้านก็คนละอย่างเฮ็ดบ่ได้ เมื่อไหร่เรามีคำพูดนี้อยู่ในหัวความรู้ที่เราควรจะรู้จะหายไป เพราะเราจะไม่สนใจ เหมือนเรายกตัวอย่างเนาะอยากเราไปเห็นข้าวตรงนี้มันงาม ยกตัวอย่างง่ายๆเราเห็นหน้าแปลงเนี่ยมันคือเขางามแท้ เขาเห็นกันไหนห่วงอุ้ยนักโอนโตน คนเราคนเห็นหน้าเขาจะเอาสิเนาะห่วงนักโอนโตนก็งามแท้ดอกกระเดียแท้ หน้าข้างๆคือขี้ลายแท้ หน้าแปลงนี่คือเขาเขางามแท้ เหมือนบ้านโนนกลางเป็นโน่นบานที่หน้างามเลย แต่ถ้าเราไปดูปุ๊บเราบอก เขาเห็นบ่ได้ดอกบ้านหน้าบ้านเฮามาหน้าโขง เขาเห็นบ่ได้ดอกดินเฮาคือบ่คือเขาเขาเห็นบ่ได้ดอก ถ้าเรารู้สึกอย่างเงี้ยเราจะไม่หาความรู้เลยว่า เราไม่ตั้งข้อสังเกตเลยว่าหน้าข้างๆมันคือสีลายหน้าหนีคืองาม แทนที่เราจะตั้งสังเกตว่าดินคือกันหน้าข้างๆคือบ่งามหน้าหนีคืองาม ถ้าเราตั้งข้อสังเกตแบบนี้เราจะหาความรู้เลยว่าเขาเป็นยังไงแบบไหนเขาคืองาม ฉะนั้นอยากให้สิ่งหนึ่งที่ทีมวิทยากรทีมพี่โอทีมบ้านเมืองกลางช่วยพวกเราไม่ได้คือกำแพงที่อยู่ในหัวเรา ถ้าตั้งข้อสังเกตแบบนี้เราจะไม่ได้อะไรกลับไป เราจะเสียเวลาไป ฉะนั้น ต้องตั้งสังเกตว่าเฮ้ยหน้าต่างๆบ้านต่างๆบ้านโน้นกลางเขาเป็นยังไงหน้าบ้านเขาก็เป็นยังไง แต่ก่อนเขาเป็นยังไงถ้าเราเปรียบเทียบเหมือนนามก็ดูชัดใช่ไหมมันเห็นว่าหน้าหนีงามหน้าหนีบ่งามแต่อันนี้เราอาจจะไม่เห็นอดีตเขา เราลองถามอดีตเขาก็ได้ แล้วเปรียบเทียบกับปัจจุบัน แล้วดูวิธีการ แล้วดูความยากลำบากแต่เชื่อว่าเขาจะเล่าให้ฟังเราฟังอย่างเดียวไม่หมด แต่เราต้องอันไหนที่เราสงสัยจดใส่กระดาษไว้แล้วลองแลกเปลี่ยนใช้เวลา2 วันให้เกิด กระบวนการก็เป้าของมันอยู่แค่นี้ ถ้าเรากลับไปด้วยยังมีอะไรอยู่ในหัวเรากลับไปเราก็จะยากเหมือนเดิม เราก็จะสภาเราก็จะไม่สำเร็จเหมือนเดิมเราก็จะรวมตัวกันไม่ได้เหมือนเดิมเราก็จะทำงานบนเงื่อนไขอันนั้นก็ยากอันนี้ก็ไม่ได้อันนั้นก็ร่วมมือไม่ได้ชาวบ้านลองถามดูที่ว่าชาวบ้านที่นี่เคยปฏิเสธสภาไหม ชาวบ้านที่นี่แต่ก่อนเคยร่วมมือแบบนี้ พอนี้เราเห็นเป็นประจักษ์แล้วเนาะทุกคนพูดคนแถวข้างหน้าพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันดีมันน่าจะเกิดจากความสามัคคีมันน่าจะเกิดจากความสุข หน้าที่เราอยู่แค่นี้ค่ะต่อไปเราจะได้ความรู้ต่อไป เพราะว่าชุมชนได้อยู่มีคนอื่นทำให้ได้ไหมคะสสให้เงินมาคนละ100,000เนี่ย เยอะไหม นิดเดียว โครงการนี้คนนั่งอยู่ตรงนี้ได้ค่าตอบแทนไหมคะ ไม่ได้ สภาบ้านโนนกลางทำชุมชนได้อยู่มากี่ปีแล้ว5 ปีได้เงินค่าตอบแทนไหม ชุมชนได้อยู่พวกกันทำมา10 ปีทีมงานมีประสบการณ์10 ปี แล้วก็ทำแบบบ้านโนนกลางนี่หลายสิบหมู่บ้านนะ ไม่มีโครงการไหนได้ค่าตอบแทน แต่ทำไมเขาถึงทำชุมชนให้อยู่ลองถามดูว่าเขามีความชอบแบบนี้เรามีความสุขไหม แล้วเราต้องอยู่บ้านเราเพื่อชีวิตพวกเราไหมคะอยู่ไหม อยู่ไหมมีใครที่จะย้ายไปแต่งงานพี่คิดย้ายไปแต่งงานที่อื่นไหม พี่คิดไหม สิย้ายบ้านไปอยู่บ้านโมโหเด้อก็ไปอยู่แบบโมหา มีกิ๊กอยู่บ้านโมโห มีคนหัวเราะ งั้นพูดความเอาความจริงมาพูดเล่นใช่ไหม <laughs> เนาะ คงไม่มีใครคิดย้ายถ้าไม่มีใครคิดย้ายทำไมเราไม่ใช้ความรู้ความสามารถและสภาพกำลังที่เรา ช่วยกัน ถ้าเราช่วยกันแบบนี้ถ้าเราเป็นคนแก่บ้านนี้เราจะมีความสุขไหมคะ มีไหม ถ้าหมู่บ้านเราสามัคคีกันเราจะมีความสุขไหม ถ้าชาวบ้านเรารักใคร่กลมเกลียวกันร่วมมือช่วยกันพัฒนาหมู่บ้านของเรา อันนี้มันมีมูลค่ามากกว่าเงินแสน กลุ่มเป้าหมายหลักที่สสให้เงินมา100,000คืออะไรรู้ไหม ใครเห็นโครงการตัวเองเราบ้าง เห็นหรือยัง เห็นหรือยัง อ่านหรือยัง ใครยังไม่อ่านกลับไปทบทวนนะคะ วัตถุประสงค์แรกของโครงการของเจ้าคือเรื่อง พัฒนาคนที่นั่น เงินเกินครึ่งของโครงการคือพัฒนา ให้เป็นเหมือนกัน ในเงิน100,000เนี่ยเกือบเกินครึ่งคือการพัฒนาพวกเรา ให้เก่งเหมือนบ้านเดียวกัน ถ้าพวกเราเก่งที่แล้วความเก่งติดตัวเหมือนบ้านเดียวกันถึงไม่ได้รับทุนสสบ้านเราพัฒนาไหม ถ้าเราพัฒนาไหม ลองถามบ้านเดียวกันเนาะเขาเคย ทำงานร่วมกันเขาทำไม่ได้เขาทำข้อมูลไม่ได้เขาคุยกันไม่รู้เรื่องเขาบอกกันยังไงเวลาเขาไปขอความร่วมมือชุมชนไม่ได้เขาทำยังไงเขาแก้ปัญหา ตอนแรกทำไม่ได้เพราะอะไร ไม่ใช่ทำไม่ได้เราไปโทษเขาว่าที่นี่ทำไม่ได้เขาทำเขามาแก้ปัญหา เนาะฝาก2 วันถ้าเราได้แค่นี้กลับไปเนี่ยโอ้โหการมาพัฒนาครั้งนี้คุ้ม คุ้มมากที่สุดไม่ใช่เรื่องเงินสอสอคุ้มมากที่สุดคือท่านเสียเวลาจากบ้านท่านตั้งแต่เช้า คุ้มกับเวลาที่ท่าน เงินสอสอไม่เยอะ ถ้า เงินสอสอวัตถุประสงค์แรกก็คือถ้าพวกเรารู้วิธีการรู้การจัดการรู้ว่าทำยังไงถึงสภาถึงเข้มแข็งมากขึ้นรู้แม้กระทั่งทำยังไงให้เกิดความสร้างความร่วมมือมากขึ้น เงินแสนเนี่ยมูลค่ามันเป็นล้าน เนาะฝากแค่นี้แล้วก็เดี๋ยวเราลองเข้ากระบวนการไปฝากแต่เรื่องของเพราะว่าไปมาหลายศูนย์แล้วสิ่งที่เป็นอุปสรรคการเรียนรู้มากที่สุดไม่ใช่พื้นที่ไม่ใช่บรรยากาศไม่ใช่อากาศไม่ใช่ความร้อนไม่ใช่ฝนตก อุปสรรคการเรียนรู้มากที่สุดคือในหัวของเจ้า แต่จะสังเกตเวลาไป ว่าไม่ได้หรอกมันไม่ใช่เขาแต่มันต้องเราเนี่ยไม่ให้บ้านเขาเป็นผู้ให้บ้านเขา พ่อเขาก็เห็นตายเสียสละกันนี่ แต่คิดอยู่ในใจว่า แต่นั่งฟังเขาเลยลองทบทวนตัวเองที่ว่าตัวเองทำอะไรได้ตัวเองทำไม่ได้แต่ที่อย่าไปโทษแต่ผู้ใหญ่ผู้ช่วย ถูกไหม ตอนนี้เราลงเรือเดียวลำเดียวกันหรือยัง แถวนี้ลงเรือลำเดียวกันหรือยัง ลงแล้วเนาะ คำว่าสภาผู้นำชุมชนนี้เป็นงูเดียวกันหรือยัง ถ้างานไม่สำเร็จเราจะตำหนิใคร เนี่ย ทัศนคติดีมากมาจากบ้านไหนครับพี่ รัตนบุรี พี่มาจาก รัตนบุรีพี่มาจากน้องมาจาก รัตนบุรีไม่ใช่รัตนะบอก ไหนรัตนะเอายกมือขึ้นไป โอ้รัตนะเดี๋ยวนะข้างหลังพระมาจากไหนครับ มาจากไหนครับ มาจากโชคชัยโอ้ไหนโชคชัยนางหลังเนาะ เนาะโชคชัยมากี่ร้อยโลครับ ถึงร้อยไหม เดินทางกี่ชั่วโมง มีใครไปกลับไหมคะ เย็นนี้เรานอนนี่เนาะ ก็ ไหนๆเราก็เสียเวลาเนาะโชคชัยนี้ก็จะมีขึ้นชื่อโชคชัยนี้อะไรคะสินค้าโชคชัย เครื่องปั้นดินเผาเนาะ ไปว่าจะขนมาหลายรอบว่าจะซื้อหลายรอบใครมีสินค้าแจ้งได้นะคะอยากได้หลายชิ้นแต่ยังไม่ไปทีไรไปแต่ทำงานแล้วก็รีบกลับ โชคชัยยิ่งมาไกลยิ่งต้องให้ได้ปรัตนะ ถูกไหมมันต้องคุ้มทุนอ่ะถูกไหมดังนั้นถ้าเราตั้งเงื่อนไขการเรียนรู้อันนั้นก็เฮ็ดก็ได้อันนี้ก็เฮ็ดก็ได้คนเฮาก็บ่คือเพิ่นโน่นบ้านเฮาก็ต่างจากเพิ่น ถ้าเราตั้งเงื่อนไขแบบนี้เราก็จะกลับไปแบบที่รถเรา สุดท้ายเราก็ไปเผชิญปัญหาเหมือนเดิม ชุมชนเราก็ไม่ได้ เนาะฝากแล้วก็ลองเรียนรู้ดูแล้วก็เดี๋ยวแลกเปลี่ยนกันเป็นระยะระยะ มีใครจะเติมอะไรไหม ถ้าไม่มีอะไรก็เดี๋ยวไปมอบเวทีให้พี่โอ พี่โอนี่ต้องขอบคุณพี่โอนะคะพี่โอนี่เป็น ท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์นะคะท่านเสียสละเวลาเสาร์อาทิตย์มาช่วยพวกเรา นานๆเราจะเห็นระดับผู้บริหาร ระดับสูง มานั่งทำงานกับชาวบ้านนะคะโอเคขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณพี่ใหญ่มากค่ะ ไม่แก้ตัวเรื่องไม่ใหญ่มากหรอก ไม่แก้